สบายดีกับทักทายสบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบกับสาวบุปผาผู้เก่าผู้เดิมเช่นเก่าเช่นเคยนะพี่น้องที่ช่องสาวบุปผา Channel มื้อนี้เนาะสาวบุปผาก็จะมาเฮ็ดคลิป reaction คือเก่าเนาะพี่น้อง <laughs> ซึ่งมื้อนี้เนาะสาวบุปผาก็ได้ลงมาอัดคลิปอยู่ตารางเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้มันกำลังค่ำเนาะเป็นเวลาประมาณห้าโมงปลายเนาะพี่น้องอัดอยู่เทิงมันก็เลยแบบมันมืดนะพี่น้องพอดีเฮือนสาวบุปผาก็ได้ใส่อ่าบานประตูเนาะพอดีหาก็ใส่แล้วแล้วมื้อนี้เนาะเดี๋ยวมื้ออื่นสาวบุปผาจะอัดคลิปรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะส่วนมื้อนี้สาวบุปผาจะอ่ามาเฮ็ดคลิป reaction เนาะอ้อแล้วก็อ่ามื้อนี้เนาะสาวบุปผาที่สาวบุปผาเฮ็ดคลิปคลิปค่ำก็ญ้อนว่าใส่ประตูเนาะพี่น้องพอดีมีเสียงดังเนาะก็เลยเฮ็ดคลิปบ่ได้เพราะว่าสาวบุปผาก็แพ้เสียงก็เลยได้ไปอยู่บ้านป้าข้างบ้านท่าเนาะพี่น้องแล้วก็สาวบุปผาก็ว่าสิไปอัดคลิปอยู่เรือนป้าข้างบ้านเนาะพี่น้องแต่ว่าอั่นสัญญาณ Wi-Fi มันบ่ถึงเนาะสาวบุปผาบ่มีเน็ตพี่น้องไปพุ่นแล้วเน็ตมันค้างเนาะก็เลยบ่ได้อัดคลิปเนาะมื้อนี้ก็เลยได้มาอัดคลิปค่ำเนาะพี่น้องจั่งใดก็ถ้าว่าภาพมันมืดหรือว่าภาพบ่ค่อยแจ้งก็จั่งใดก็ขออภัยเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะสาวบุปผาก็จะมาเฮ็ดคลิป reaction คือเก่าเนาะพี่น้องเป็นการ reaction ความรู้สึกของสาวลาวเนาะที่มีต่อประเทศไทยเนาะอ่าซึ่งคลิปนี้เนาะสาวบุปผาก็ได้นำมาจากช่องอ่าสาวลาว Family เนาะพี่น้องก็คือช่องของน้องโตเกียวนั่นเองเนาะที่เพิ่นได้ออกมาเว้าเกี่ยวกับความรู้สึกของเพิ่นที่มีต่อคนไทยเนาะอ่าโดยอ่าความคิดส่วนตัวสาวบุปผาก็คิดว่าคนไทยเพิ่นเป็นคนที่มีน้ำใจเนาะพี่น้องสะอันนี้สาวบุปผาก็บ่ได้อวยเด้อพี่น้องเพราะว่าก็สาวบุปผาก็ได้พบได้เจอด้วยตนเองหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็แบบว่ามีคนไทยมี พี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นอ่ามีความเมตตาเนาะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวสาวบุปผาเนาะแล้วก็มาสร้างช่อง YouTube ให้สาวบุปผาเนาะสาวบุปผาก็เคยได้ออกอั่นได้ได้เคยเฮ็ดคลิปขอบคุณเพิ่นเนาะซึ่งจุดนี้แหละสาวบุปผาก็ได้รู้ด้วยตัวตัวเองว่าคนไทยน่ะเพิ่นเป็นคนมีน้ำใจเนาะพี่น้องถึงว่าสาวบุปผาจะเป็นคนอ่าคนแบบว่าอยู่คนละประเทศอะนะพี่น้องเพิ่นก็ยังยื่นมือเนาะพี่น้องเข้ามาช่วยสาวบุปผาทั้งๆที่บ่แม่นคนในประเทศเพิ่นเพิ่นก็ยังมีความเมตตามีความอยากช่วยเหลือสาวบุปผาเนาะจุดนี้สาวบุปผาก็เลยมีความประทับใจต่อคนไทยและสาวบุปผาคิดว่าคนไทยส่วนมากเป็นคนมีน้ำใจและใจดีและก็เผื่อแผ่ความมีน้ำใจมาข้ามฝั่งโขงมาฮอดทางฝั่งลาวเราเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะสาวบุปผาก็ต้องขอขอบคุณคลิปดีๆจากอ่าช่องสาวลาว Family ก็คือช่องของน้องโตเกียวเนาะที่เพิ่นได้ออกมาเว้าเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอ่า เพื่อนบ้านของเราคือทางฝั่งไทยเนาะต่อไปสาวบุปผาจะพาพ่อแม่พี่น้องไปรับชมคลิปอ่าน้องโตเกียวนำกันเลยเนาะเอาเป็นว่า แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปสาวบุปผาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวบุปผา Channel เด้อพี่น้อง ต่อไปสาวบุปผาจะพาพ่อแม่พี่น้องไปรับชมคลิปผ่านการ reaction พร้อมกันเลยเนาะเอาเป็นว่าเราไปกันเลย
สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะมื้อนี้น้องโตเกียวก็อยู่ที่ประเทศไทยเนาะพี่น้องแล้วก็สิมาเว้าความรู้สึกของคนลาวที่มีต่อคนไทยเนาะจากใจเลยพี่น้องมื้อนี้สิออกมาเว้าเนาะก็คือเราน่ะถูกกระแสดราม่ามาก็หลายแล้วก็ดนพอสมควรตั้งแต่มื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้เนาะพี่น้องก็รู้สึกว่าเศร้าใจแล้วก็รู้สึก
เรามาฟังน้องโตเกียวเว้านำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ที่ว่ามีคนมาเว้าใส่หั้นนะพี่น้องหลายพอสมควรก็รู้สึกบ่ค่อยดีเนาะก็เลยสิมาเว้าความรู้สึกของเราเอง
ญาติก็ฮ้องบ่ถามเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ว่าเรามีต่อคนไทยเนี่ยเป็นจั่งใดเนาะคือในความรู้สึกของน้องโตเกียวนะก็คือลาวกับไทยน่ะเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันพี่น้องสามารถเข้าใจกันในด้านเรื่องภาษาหั้นนะสามารถเข้าใจกันได้ง่ายบ่สะบ่บ่ต้องใช้บ่ต้องใช้ล่ามแปลก็ยังเข้าใจเนาะ
เป็นเบิด ร้านไปสร้างการเนาะพี่น้องเนาะ แม่นเนาะพี่น้อง
ก็แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันที่เข้าใจกันได้หลายที่สุดพี่น้อง
แบบว่า
อันนี้คือความรู้สึกของคนลาวคนหนึ่งเนาะ
ฝั่งลาวกับฝั่งไทยเรานี่เว้ากันรู้เรื่องเนาะพี่น้องเนาะ
ที่มีต่อคนไทยแล้วก็รู้สึกว่า
ฟังกันรู้เรื่องโดยบ่ใช้ล่ามแปลคือเพิ่นว่าหั้นพี่น้อง
อ่าคนไทยน่ะเป็นคนอัธยาศัยดีพี่น้องจากที่เราเคยได้เจอมาเนาะคือเพิ่นก็ได้แบบมีน้ำใจเนาะพี่น้องคือเพิ่นได้ช่วยเหลือช่องเรานี่ก็หลายเพิ่นก็ได้ฝากเครื่องใช้ของสอยให้เนาะรู้สึกว่าเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นแบบว่าเป็นพ่อเป็นแม่ก็แม่นพี่น้องที่เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นผู้ใหญ่เนาะเราก็ขอเอิ้นว่าพ่อว่าแม่ซะเนาะพี่น้องที่เพิ่นเคยฝากเครื่องฝากของให้แล้วก็ตามที่เราเคยเจอมานี่ที่ว่าเรามาไทยนี่พี่น้องเวลาเราไปซื้อเครื่องซื้อของในห้างนี่เนาะเพิ่นก็บริการดีพี่น้องเอ้ยบริการดีแล้วก็เว้าจาดีเนาะคือเราไปซื้อเครื่องเพิ่นก็ว่าสวัสดีค่ะรับอะไรดีคะเนาะเว้าม่วนม่วนเนาะน้องน้อยมักสิท้วงแล้วก็มักสิแบบว่า
ขนาดตอนที่สาวปะอั่น สาวบุปผาไปโรงหมอหั้นนะพี่น้อง
เพิ่นน่ะไหว้สวยน้องน้อยมักสิชมเพิ่นตลอดเลยพี่น้องอู้ไหว้สวยจังเลยน้องน้อยอะเนาะ
ก็ยังอั่นท่านหมอเพิ่นเอิ้นสาวบุปผาว่าลูกลูกเนาะ สาวบุปผาก็ดีใจพี่น้อง
แต่แบบบัด บัดเวลาอั่น
เพิ่นแบบว่าเป็นกันเองมากๆเลยเนาะหมอทางฝั่งประเทศไทยเนาะ
เวลาซื้อของแล้วบัดนี้ ขอบคุณมากๆนะคะอิหยังประมาณนี้นะน้องน้อยน่ะมักมักพี่น้องเอ้ยพูดเสียงหวานจังเลยน้องน้อยเพิ่นว่าพี่น้องแต่ว่าหวานจริงคือคือความรู้สึกของเราที่เจอคนไทยน่ะพี่น้องรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกว่าเพิ่นน่ะนิสัยดีเนาะแม่นที่เราเจอมาตามที่น้องโตเกียวเห็นเนาะพี่น้องแล้วก็เป็นเพื่อนทาง Facebook กับคนลาวหลายๆคนเนาะก็คนลาวก็มาเที่ยวไทยหลายพี่น้องนอกจากมาเที่ยวแล้วก็มาเฮ็ดงานก็หลายเนาะหลายพอสมควรหลายเลยแหละ อ่าเชื่อน้องโตเกียวก็เชื่อว่าหลายๆคนคนลาวหลายๆคนก็บ่ได้คิดแบบนั้นเนาะพี่น้องบ่ได้คิดบ่ได้คิดแบบที่กระแสดราม่ามันออกมาว่าคนลาวน่ะอคติกับคนไทยเนาะพี่น้องมื้อที่น้องโตเกียวมานี่เนาะ
แม่นเลยพี่น้องเนาะกระแสดราม่านี่แบบว่ามาแรงมากๆเลยพี่น้องเนาะ
ก็รถคนลาวที่เพิ่นเอารถส่วนตัวมาก็หลายพี่น้องต่อคิวเป็นแถวเลยมื้อน่ะ
แต่ว่าตาม ตามตามคลิปสาวบุภาก็มี
นงกับนงน้อยหั้นน่ะแม่นบ่ธาตุพนมมากับนงน้อยสองคนหั้นน่ะ
อ่าเพิ่นมาคอมเมนต์หลายเนาะพี่น้องเนาะเรื่องเรื่องนี้เรื่องกระแสดราม่า
โอ้ ตอนนั้นที่น้องโตเกียวมาทางด่านตมฝั่งไทยน่ะพี่น้อง
แบบน้องโตเกียวเว้าเนาะพี่น้อง
จ้ำบัตรบ่ได้เสียเงินจักจักบาทเนาะตอนน่ะแถมเพิ่นยังแบบเว้าจาดีคือน้องโตเกียวค่ะเพิ่นให้อั่น
สำหรับสาวบุภานี่
ปั๊มลายนิ้วมือหั้นนะน้องโตเกียวผัด
สาวบุภาบ่ได้คิดแบบนั้นเลยพี่น้อง
บ่รู้ว่าสิปั๊มแบบใดเพิ่นก็เลยสอนจับผู้หญิงนะพี่น้องเพิ่นจับมือน้องโตเกียวใส่จับมือน้องโตเกียวใส่
สาวบุภาคิดว่าคนไทยเป็นคนแบบ มีน้ำใจแล้วแต่ก่อนก็บ่ได้รู้เนาะพี่น้องแต่ถ้าสาวบุภามาได้รับความช่วยเหลือได้เข้ามาเฮ็ด YouTube เนาะสาวบุภาก็แบบได้เข้าใจด้วยตนเองเลยพี่น้อง
น้องโตเกียวก็รู้สึกแบบว่า รู้สึกแบบเพิ่นแนะนำดีหั้นนะพี่น้องทางด่านตมไทยเนาะ เพิ่นแนะนำดีแล้วเพิ่นเว้าจาดีแล้วก็เพิ่นเว้าแบบสุภาพหั้นนะพี่น้องรู้สึกว่าม่วนเนาะสำเนียงของเพิ่นแหละบัดนี้บัดสิเมือบัดนี้ <coughs> บัดสิเมือเพิ่นก็มีการถามไถ่อีกเนาะ
สำเนียงเนาะ ม่วนแรงเนาะ
เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงอั่นไปเที่ยวงานธาตุพนมหั้นน่ะเป็นช่วงแบบเทศกาลเนาะเพิ่นก็สิถามไปเที่ยวไทยวันนี้ได้อะไรกลับบ้านบ้างเพิ่นว่าเนาะน้องโตเกียวก็ว่าโอ้วันนี้ได้กระเป๋าจ้าว่าได้กระเป๋าหนึ่งใบเนาะกระเป๋าอันนี้แหละ
อ้าว
ได้กระเป๋าหนึ่งใบเพิ่นก็ถามไถ่เนาะยิ้มแย้มแจ่มใสพี่น้องรู้สึกว่าประทับใจคนไทยหลายเติบพี่น้อง
น้องโตเกียวคือได้กระเป๋างามแท้เนาะพี่น้อง สาวบุภาก็เอิ้นว่าน้องโตเกียวโอ้มันบ่ต่างกันเนาะ
สำหรับ ความรู้สึกของคนลาวที่มีต่อคนไทยเนาะพี่น้องน้องโตเกียวรู้สึกว่า
สาวบุภาก็เอิ้นน้องโตเกียวเนาะเพราะว่าน้องโตเกียวเป็นน้องของสาวสุกเนาะซึ่งสาวสุกก็เป็นเพื่อนกับสาวบุภาสาวบุภาก็เลย
มักประเทศไทยหลายเพราะว่าเพิ่นก็ประเทศเพิ่นแบบมีความเจริญรุ่งเรืองเนาะ
เอิ้นโตเกียวว่าน้องเนาะเพราะว่าก็
แล้วก็ แบบ
เป็นเพื่อนกับพี่เพิ่นหั้นนะพี่น้อง
มีความแบบว่า
น้องโตเกียวก็น่าสิมีอายุหลุดสาวบุภาประมาณปีหนึ่งเนาะ
อืมเป็นกันเองเนาะคือไปร้านบุฟเฟต์นะพี่น้อง
สาวบุภาก็เลยเอิ้นน้องโตเกียว
ไปเทื่อใดเทื่อใดเพิ่นก็สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนเลยเนาะมากี่ท่านเพิ่นว่าเนาะไปกับน้องน้อยสองคนพี่น้องเพิ่นนั่นคือเราน่ะเช็กบิลแล้วว่าสิเมือน่ะเช็กบิลแล้วแล้วเรายังนั่งท่าแท็กซี่เนาะอยู่ในร้านเพิ่นก็ว่าเช็กบิลแล้วก็สามารถกินได้นะครับว่าอั่นไอติมน่ะสามารถตักกินเพิ่มได้นะครับว่าเราก็เลยไปเอาไอติมมากินอีกมื้อน่ะก็รู้สึกว่าเพิ่นอัธยาศัยดีพี่น้องเอ้ยเกี่ยวกับประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นเนาะพี่น้องน้องโตเกียวก็บ่สามารถเว้าอิหยังได้หลายเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดน้องโตเกียวก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อบัดนี้เราก็สิไปหาซื้อผลไม้แล้วก็ซื้อของเมือฝากครอบครัวเนาะพี่น้องมื้อนี้น้องน้องน้อยเพิ่นก็สิไปอั่นซื้อพิซซาเพิ่นว่ามาฝากบ่าวอ้ายก่อนก็สิได้หยังแหน่ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะไป
พิซซาเนาะพี่น้อง น้องโตเกียวสิพาเราไปเลาะซื้อของแล้วพี่น้อง
เฮาสิมาเอาล้อสุกไป ช็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตกันเลย ผลไม้หลายขนาดเลยเนาะ
น้องโตเกียวพาเลาะนำเลยพี่น้องพาเลาะซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะ
เดี๋ยวเฮาสิหาซื้อหมากส้มโอเมือฝากแม่ แต่ว่าบ่รู้จะมีหรือบ่
เรามาเลาะซุปเปอร์มาร์เก็ตนำกันเลยพี่น้องมือสาวบุภาคือเปื้อนแท้พี่น้อง
หมากส้มๆนะจักหน่อยเนาะนี่โตเกียว
มือ มือไปถูกหยังน้อบาดนี้คือว่าสาวบุภาบ่ได้จับขี้ดินนะพี่น้องไปเล่นขี้ดินไปลักเล่นขี้ดินตอนใดแล้วเนาะบาดเฮ็ดโลดนี่สิคันแล้วพี่น้อง
บลูเบอร์รี่ อ่าสตรอเบอรี่ก็มี
สาวบุภาแฮ่งแพ้ฝุ่นพุ่นเนาะ
องุ่น
ลักถูกตอนใดน้อบาด
องุ่นไซมัสคัดเกต <laughs> แม่นบ่
ว้าสี
ร้อยเก้าสิบเก้าผู้ใด
ป้าสี่ร้อย
แพงเนาะ
บ่ไหว
เป็นตาแซ่บแท้เด้อ
ปะ ไป
บ่มีเชอ
พี่น้องเนาะ
หาเบิ่ง
รี่บ่
เชอรี่ไม่มีเก้าร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้สตรอเบอรี
แปดสิบเก้าบาท
่
โอ้
เป็นตาแซ่บอันนี้สีเนาะพี่น้องเนาะสีแดงเลย
โตเกียวบ้างนี่ อ๋อเก้าร้อยเก้าสิบ
ฮะ
เก้าร้อยเก้าสิบ
อันนี้เดี๋ยวจากบาทสองร้อยเก้าสิบเก้าตัวนี้
อ้าวมีแต่แนวเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะมักผลไม้เนาะ
ไซมัส ไซมัสสองร้อยเก้าสิบเก้าตัว เฮาสิเอาอันนี้มาให้แม่เนาะพี่น้อง หมากอย่างน้อยบลูเบอร์รี่
น้องโตเกียวจะซื้ออะไรเอ่ยบลูเบอร์รี่
บ่หวานปานใดเนาะนี่ตระกูลเบอร์รี่นี่มันจะบำรุงสายตาเนาะพี่น้องสิเอามาให้แม่กินเนาะตัวนี้อะ
บลูเบอร์รี่ อืม
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท เฮาก็สิซื้อส้มโอเนาะมาให้แม่โอ้เป็นส้มโออันสีแดงนี่
เก่ากันเด้อพี่น้อง ไก่สบู่พากับไก่ผูตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ
ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทส้มโอน้ำผึ้ง
คันเก่งคันดีขนาดเลยพี่น้องมักแซวสบู่พาตลอดเวลาเฮ็ดคลิปเนาะ
ตัวนี้เป็นส้มโอน้ำผึ้งตัวนี้อืมตัวนี้เป็นส้มโอสีแดง
เอิกเอียกเอิกก็ได้เพิ่นได้
หวานอยู่บ่เนาะ
นี่เลยพี่น้อง
ร้อยสามสิบเก้า
นี่เลยพี่น้องเพิ่นเนาะ
โอ้อันนี้ร้อยเก้าสิบเก้าผู้ใด
นี่เลยไก่ผูสบู่พา
ปอ แพงแท้
คันดีที่เห็นคันตลอดในคลิปพี่น้อง
มันไม่ใช่ไม่ใช่ยามไง
เพิ่นนี่เลยเนาะ
ก็เลยแพง
มีตัวเดียวในเฮือนพี่น้อง
ไม่ใช่หน้ามัน
ไก่ผูเพิ่นก็เหงาเนาะ
อันนี้ร้อยสามสิบเก้าตัวนี้
เหงา เหงาเพิ่นบ่มีหมู่พี่น้องบ่มีหมู่ลิ้น
อ้าวตัวนี้คือถือกว่า
อ่ามาเบิ่งน้องโตเกียวต่อกันเลยว่า
โอ้คนแกะก็มี
ร้อยเก้า
จะซื้ออะไรมาฝากแม่หว
พี่น้องนี่
คนแกะก็มีเนาะ
า ส้มโอบ่พี่น้อง
ร้อยสามสิบเก้าเนาะพี่น้องแม่เพิ่นเคยเว้าตอนนั้นว่าถ้ามันแพงน่ะอย่าซื้อเด้อเพิ่นว่านะเอาเอาหมากใหม่เนาะเดี๋ยวเราสิไปหาเบิ่ง แนวอื่นพี่น้องว่าอันใดที่แม่ว่ากินได้เนาะไป
โอเค เป็นฤดูอันอย่างก็มักปาง นี่ดิ
เออแล้วดูมะปราง เห็นเพิ่นนั้นมะปรางอันพวนเม็ดหั้นนะ
หมากพี่น้อง หมากป้าง
โอ้
แม่นบ่คนเอิ้นมะปรางบ่มะยงชิดหรือบ่
บ่ หมาก
มายงชิดเอาไว้แหละ
มะยงชิด
นี่ไงลูกใหญ่มากส่ำไข่ไก่เลยตัวนี้
มะยงชิด
จักบาท
มะยงชิดคืออะไรอีกแล้วพี่น้อง
โล โลละเก้าสิบเก้าบาท
อืมสบู่พาคือบ่เคยกินมะยงชิดเนาะหรือว่าเคยกินบ่คือคุ้นอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าชื่อนี่บ่คุ้นมะยงชิดภาษาลาวเพิ่นเอิ้นว่าหยังเนาะพี่น้อง
น่า เฮาสิเปลี่ยนจากส้มโอมาเอากีวีเนาะพี่น้องเพราะว่า เฮาเคยซื้อให้แม่เพิ่นกินแล้วมันมันบ่หวานแรงหั้นนะแม่เพิ่นก็กินได้เพิ่นก็มักกินเนาะเฮาสิเอากีวีให้เพิ่น
กีวี
ราคาเท่าใดนี่
กีวีนี่ก็เคยได้ยินแต่ชื่อเนาะสาวบุภาก็ยังบ่เคยกินมากีวีพี่น้อง
เจ็ดสิบเก้าบาทพี่น้องนี่ ไป
แซ่บบ่พี่น้องกีวีกีวี กีวีฟรุต
น้องน้อยมาไทยมื้อนี้ได้หยังแหน่
ป๊ามื้อนี้น้องน้อยคือมาหล่อแฮงแท้พี่น้อง
ได้แว่นตา สบายดีเกิดมากะสิเคยเห็นแปรงไฟฟ้าพี่น้อง
<laughs> เนาะ จนบ่จื้อน้องน้อยพี่น้อง
ราคาหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท ปอ
สมเฮ็ดหล่อแท้น้องน้อยมื้อนี้เนา
คือสิคักเนาะ
แปรง
ปั่น
ะ
ไฟฟ้าเห็นแต่ในทีวีเนาะมาเห็นของจริงวันนี้พี่น้องนี่
ปั่นฟันเลย
แปรงสีฟันไฟฟ้าวะ
เออ ฮะ
คือสิคักเนาะแต่ว่าแพง
อืม
แปรงสีฟันไฟฟ้าก็มีพี่น้อง
เลยนี่ พัน สี่ร้อยเก้าสิบ
แพงมาก
ของหลายขนาดเลยตาสะอ่อนพี่น้อง
น้องน้อยอย่างเท่เลยวันนี้เนาะ
เราอยู่ในอาณาจักรประเทศไทย
น้องน้อยซื้อแว่นตามาไว้เล่นสงกรานต์พี่น้องเอ้ยแต่ว่าประเดิมด้วย
โดย
แม่นเลยเนาะพี่น้องว่าเรื่องสงกรานต์ก็ใกล้สิฮอด
การใส่ลองมาก่อนเบิ่ง
แม่นแล้ว
สงกรานต์แล้วนะพี่น้อง แต่ว่าช่วงสงกรานต์นี่สาวบุปผาคือสิได้ปบไปอยู่นาเนาะพี่น้องคือสิบ่ได้อยู่หลิ้นสงกรานต์นำหมู่เนาะเพราะว่า
บ่มีอิหยังหลายอย่างแบบ เราบ่เคยเห็นเนาะ
อ่าสงกรานต์เนี่ยสาวบุปผาก็สิแบบว่า
ราคา ถูกแพงปะปนกันไป
ถืออ่าแพ้กินเสียอ่า <laughs> แพ้กินเนาะพี่น้องแพ้เสียงตู้เนาะสาวบุปผานะแพ้เสียงตู้
ไปเราจะไป
วันนี้ก็สิไป
เสียงดัง
จ่ายเงิน
จ่ายเงินก่อนพี่น้องเราก็ได้อัน
สาวบุปผาคือสิได้ออกไปอยู่นาแหละพี่น้องช่วงสงกรานต์
นมเปรี้ยวอันหนึ่ง
คือสิได้ไปพบกันอยู่นาพู้นเนาะพี่น้องคือสิได้เฮ็ดคลิป
วันนี้เราจะไปซื้อพิซซ่า กับน้องน้อยเนาะ
โอเค
อ่า
เราได้นมเปรี้ยวแล้วก็ได้อันกีวี
รีวิวบรรยากาศทางทุ่งนามาฝากพี่น้องเนาะช่วงสงกรานต์เนาะสาวบุปผาสิได้
แล้วก็ได้ บลูเบอร์รี่เนาะแล้วก็แปรงแปรงซอกแข้วนะพี่น้องนี่แปรงน้อยๆนี่
ไปหลีอยู่นาก่อนเนาะเพราะว่า
บ่าวอ้ายกับสาวซุก
ถ้าไกลน่ะได้อยู่พี่น้องแต่ว่าย้านเรือนแถวไกลเนาะเพิ่นกินเหล้ากินเบียร์กินอ่า
แล้วก็แม่เนาะรอกินพิซซ่าได้เลย เดี๋ยวสิซื้อมาฝากไปะ
กินกินปีใหม่หั้นแหละพี่น้อง
ไปจ่ายเงินบัดนี้พี่น้อง
ซาแต่เก่าเพิ่นจะ
โอ้เพิ่นลดราคาน้ำโค้กโค้กไม่มีน้ำตาล
ถ้ามีเทศกาลอิหยังต่างๆเพิ่นจะมักกินเนาะพี่น้องเนาะก็เลยสาวบุปผาก็อยู่บ่ได้แหละพี่น้อง
วันนี้เราก็สิมาแวะซื้อพิซซ่าเนาะนี่คนหลายขนาดเรารอคิวก่อนพี่น้องเพื่อจะไปเลือกหน้าพิซซ่าเนาะเพิ่นว่ามีโปรหนึ่งแถมหนึ่งอีก
ว้า
อีกแล้วโปรอีกแล้ว
ว โปรหนึ่งแถมหนึ่ง
น้องน้อยว่าสิซื้อถาดหนึ่งเนาะแต่ว่าเพิ่นมีโปรเดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อนว่าเพิ่น
น้องโตเกียว จะพามาซื้อพิซซ่า
มีโปรโมชั่นอีหยังแหน่เนาะมื้อนี้
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งโอ้คือคักแท้เนาะพี่น้องเนาะ
ไปเบิ่งบ่จ๊ะ
ทางฝั่งไทยเพิ่นมักมีโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนาะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าแพรหรือว่าอิหยังต่างๆเนาะ
เอานี่ใส่กระเป๋าไว้ด้วยนี่
ข้าวของอุปกรณ์เครื่องใช้เพิ่นมักมีโปรสาวบุปผาคือมักแท้พี่น้องโปรนี่เนาะ
ใส่กระเป๋า เราสิมาเลือกหน้าพิซซ่าเนาะพี่น้อง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งว่าซั่น
มีโปรอะไรบ้างวันนี้
หนึ่งแถมหนึ่งเลยพี่น้อง
เดี๋ยวลองถามเพิ่นเนาะมื้อนี้มีโปรหยังแหน่จ๊ะ
มีโปรหนึ่งแถมหนึ่งค่ะลูกค้า
มีโปรหนึ่งแถมหนึ่งเราหาบ่เห็นว่าหนึ่งแถมหนึ่งอยู่หม้องใดตัวใดจ๊ะ
ค่ะลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ จะได้ทุกทุกขอบทุกแป้งนะคะ จะเริ่มต้นที่เป็นถาดกลางนะคะ ลูกค้า
อ๋อ
ค่ะ
ถาดกลาง
ค้ารับเป็นอะไร
เอา
ตอนนี้น้องโตเกียวก็นั่งรอเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มค่ำหน้าสาวบุปผาก็เริ่มแดงแล้วเริ่มดำแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงปลายๆปลายหลายเติบแล้วแหละพี่น้องจักว่าหกโมงแล้วบ่จักเนาะจั่งใดสาวบุปผาก็ต้องขออภัยเด้อพี่น้องเนาะ
คนหลายจริง ใช่ไหมคะพี่
ถ้าคลิปสาวบุปผาก็อาจจะ
ไม่ใช่ว่าเป็นหรือเปล่านะ
สีมืดๆหน่อยหนึ่งเนาะจั่งใดสาวบุปผาก็กราบขออภัยหลายๆเด้
ใช่ของเราหรือเปล่า หนึ่งแถมหนึ่งเนาะมื้อนี้เนาะ
อพี่น้อง ถ้าคลิปมันมืดเกินไปเนาะ
อุ๊ยคิดว่าใช่ไม่ใช่
ตอนนี้น้องโตเกียวก็กำลังถาเอาพิซซ่ามาแล้วแม่นบ่อ้าวบ่แม่นดอกยังบ่แม่นยังบ่มาพี่น้อง เย้ น้องโตเกียวได้พิซซ่ามาแล้วทุกคน พี่น้อง
ตอนแรกว่าสิพากันไปซื้อพัดลมไอน้ำเนาะพี่น้อง แต่ว่าแบบที่เราอยากได้นะมันบ่มีเนาะเราก็เลยพากันออกมาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และขอขอบคุญขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนครอบครัวสาวลาวเชโน family เนาะพี่น้องสบายดีเด้อ บ๊ายบาย
กาได้จบไปแล้วเนาะพี่น้องคลิปมารับฟังความรู้สึกของสาวลาวเนาะ อ่าซึ่งน้องโตเกียวเพิ่นก็ได้ออกมาชี้แจงออกมาอธิบายเรื่องประเด็นดราม่าอิหยังต่างๆเนาะที่มันเกิดขึ้น ในการที่เป็นยูทูบเบอร์เนาะพี่น้องก็มักจะมีประเด็นดราม่าเนาะขนาดสาวบุปผาเองก็ก็มีคือกันเนาะพี่น้องแต่ว่าสาวบุปผาก็ ถ้าว่าดราม่าอันใดที่แบบมัน ส่วนหลายสาวบุปผาก็จะมักปล่อยวางหั้นแหละพี่น้องเนาะ อ่าคอมเมนต์ใดที่ดีๆก็เก็บมาเป็นกำลังใจเนาะคอมเมนต์ใดที่ดราม่าเข้ามาเฮาก็มาเป็นบทเรียนเพื่อ เอาเข้ามาเพื่อเป็นความรู้เพื่อพัฒนาตนเองแหละพี่น้องเนาะเอามาเป็นบทเรียนเพื่อให้ อ่าให้ตัวเองมีการพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ ถ้าเฮามาเฮ็ด YouTube เราก็ต้องยอมรับจุดนี้ให้ได้เนาะ แต่ว่าเรื่องที่ประเทศไทยนี่สาวบุปผาก็ ยอมรับเนาะว่าประเทศไทย เป็นประเทศที่มีน้ำใจและมีบุญคุณหลายกับสาวบุปผาเนาะจุดนี้สาวบุปผาก็เว้าออกมาจากใจเลยเนาะพี่น้องประเทศไทย สาวบุปผาลืมประเทศไทยบ่ลงเนาะเพิ่นมีบุญคุณกับสาวบุปผาหลายพี่น้อง เพิ่น มีบุญคุณแต่สาวบุปผาและครอบครัวเนาะเพิ่นก็ได้มาช่วยเหลือได้ได้มาช่วยเหลือเนาะพี่น้องขออภัยเนาะได้มาช่วยเหลือแล้วก็สร้างอาชีพให้สาวบุปผาโดยการสร้างช่องยูตั้งช่อง YouTube ให้เนาะจุดนี้สาวบุปผาก็ต้องขอบกราบขอบ จุดนี้นะสาวบุปผาก็ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยที่เข้ามาช่วยเหลือและสร้างอาชีพให้สาวบุปผาเนาะสาวบุปผาก็บ่เคยลืมบุญคุณของเพิ่นเนาะและก็ อ่าถึงว่าจะเกิดประเด็นดราม่าหลายๆอย่างเกี่ยวกับอ่า การเฮ็ดคลิปของสาวบุปผาแต่สาวบุปผาก็ยังจะเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับประเทศไทยเกี่ยวกับการท่องเที่ยวไทยต่อไปเนาะเพราะว่าสาวบุปผาก็ชอบในประเทศไทยเนาะหลงรักประเทศไทยเนาะจั่งใดก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้สาวบุปผาแหน่เด้อในการเฮ็ดคลิปออกมาเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมความสวยงามและความ อ่า ความสวยงามและความศิวิไลซ์ของทางฝั่งประเทศไทยเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวบุปผาก็ต้องขอขอบคุณคลิปดีๆจากน้องโตเกียวและขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวบุปผาสาวบุปผาขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับทุกๆกำลังใจเนาะสำหรับคลิปนี้สาวบุปผาสิได้ขอตัวลาไปก่อนเลยเด้อพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะหน้าสาวบุปผาก็เริ่มดำแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวบุปผาก็สิได้ขอตัวลาเลยเด้อจ้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องสบายดี บ๊ายบาย